ลูกเสียใจที่ลูกไว้ใจอ่ะ
ให้เข้าใจลูกป้าก็เสียใจแม่แต่เสียใจทุกคนลูกแต่เราต้องรักษาจิตใจเราลูกมันมีจังหวะชีวิตอะลูกแต่ทุกวันนั้น
มารู้ไหมว่าลูกเห็นแม่ร้องไห้หนักมากเลยอะแม่ตาแดงหมดเลยอะ
ใช่ใช่ก็ ใช่ก็นั้นแหละบางทีความคิด
ลูกสงสารแม่อะ
ลูกรู้ไหมป้าภูมิใจในตัวลูกมาก
ไม่ทำแล้ว
ไม่ได้ป้าให้คืนก่อนเลยเวลาลูกเจอกับมรสุมอย่างนี้ป้า ต้องให้คืนก่อนป้าจะ ช่วยลูกนะทำงานก่อนลูกทำมันเพราะรู้ว่าลูกชอบงานสิ่งนี้มาก บอกป้าเลยลูกเดี๋ยวป้าจะบริษัทลูกก็ทำต่อคลินิกก็ทำต่อลูกเดี๋ยวพอวางงานสงสารเคนสงสารลูกสงสารแม่ลึกๆแล้วป้านะแต่ป้าก็ต้องป้าตัวป้าลูกใครป้ามีไง
ลูกเสียใจที่ลูกไว้ใจอ่ะ
ให้เข้าใจลูกป้าก็เสียใจแม่แต่เสียใจทุกคนลูกแต่เราต้องรักษา จิตใจเราลูกนะเพราะเราไม่ได้เป็นคนกระทำไงแต่ป้ารู้ว่าลูกเดินหน้าไงแต่ว่าป้าดูแลหลังบ้านให้ลูกไม่ดีด้วยอย่างนั้นในโลกจริงแล้วป้าดูแลไม่ได้แต่ว่าป้า ต้องมาวางระบบบัญชีนะลูก
ไม่ต้องโทษตัวเองมาทำดีแล้วมาไม่ได้ผิดเลยลูกคนเดียวที่ลูกไม่ดูอ่ะ
ลืมไป ลืมไปลูกเราลืมไปนะเอาใหม่ลูกมรสุมเลวร้ายลูกพายุมาถ้ามันผ่านไปลูกถ้ามัน ทุกคนมันมีจังหวะชีวิตอะลูกนะแต่บริษัทลูกสวยงามนะสวยและคลินิกก็สวยงามยังไปได้อยู่ลูกนี่ป้าก็ปลอบแม่อยู่เหมือนกันไหมพี่เคนก็เศร้า ไหมป้าต้องทำ
ใช่แล้วลูกรู้สึกว่ามันเป็นเพราะลูกคนเดียวเลยอ่ะที่อยากทำนู่นอยากทำนี่อ่ะถ้าลูกอยู่เฉยๆมันก็อาจจะไม่ต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเดี๋ยวมาแล้วลูกคิดว่าลูกทำดีลูกคิดว่าลูกเก่งอ่ะสุดท้ายคือมันเป็นแบบนี้แล้วลูกรู้สึกแย่อ่ะ
ลูก ก็ลูกเก่งแต่ทุกวันนั้นทำดี
มารู้ไหมว่าลูกเห็นแม่ร้องไห้หนักมากเลยอ่ะแม่ตาแดงหมดเลยอ่ะ
ใช่ใช่ก็ ใช่ก็นั้นแหละบางทีความคิด
ลูกสงสารแม่อ่ะ
เนี่ยที่ป้าบอกลูกนั้นแหละก็ความคิดไง ความคิดเราเสียใจแต่เราอย่าช้ำใจลูก นะลูกรู้ไหมป้าภูมิใจในตัวลูกมากกับเอนะลูกรู้ไหมทุกวันร้านทองความทองช่วยของป้าเนี่ย นะคลินิกนาตาชา เอลแคร์ของลูกนะถูกไหมลูกค้ามากับลูกตั้งเพนี่ร้านเพชรนี่ มาไปร้านพี่ตี้ไปร้านพี่ตี้ไปร้านพี่ตี้มาซื้อเป๊ปซี่ก็มาจากโคราช มาจากพังงา ลึกๆเลยป้าภูมิใจนะลูกงานลูกอะครับ ป้าภูมิใจ ป้า กับแม่และพี่เคนสัญญาว่าจะดูแลระบบ บัญชีให้มันกระชับกว่านี้
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ